ไม่น่าจะเกี่ยวกับพี่เจ๋งแล้วล่ะผมว่า ไม่น่าจะเกี่ยวกับพี่เจ๋งแล้วล่ะ น่าจะพวกมันแล้วล่ะ <laughs> การมาของกบลิม วันด้าวันเค วันด้าวันเค สวัสดีครับ สาลีสวัสดีจ้า เอารุดกลับมาดีไหมวันนี้รุดก็โดนนะครับ รุดฟันนิสลอยก็โดนสามลูกคาบ้านเหมือนกันนะครับ วันนี้รุดก็ไม่รอดนะครับ โดนหมดครับ โอ้น้องมุกสวัสดีจ้า น้องมุกสวัสดีน้อง พี่ไม่หายน้องพี่ก็มาเกือบทุกวันแหละ บิมบิมบับ โอ้ย โอ้ ฝันดีจ้ะน้อง สามศูนย์พูนสวัสดิ์ใช่ครับ ยกเว้นสล็อตรอดสบาย เขาแชมป์อยู่แล้วครับลิเวอร์พูลเขาแชมป์อยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วงนะครับลิเวอร์เขาแชมป์อยู่แล้วครับ ต้องมาเชียร์สเปอร์อีก <laughs> ใช่ครับแต่สเปอร์จริงผมชอบนะครับ ผมไปดูสเปอร์สองรอบไปที่สนามอะผมชอบเลยอะสเปอร์อะ ไม่คมเลยแมนยู บอลมัดคมกว่าเยอะ แรดฟอร์ดนั่งยิ้มเลยวันนี้ ไอ้ไอ้แรดฟอร์ดยิ้มแน่ผมว่า ผมว่าแรดฟอร์ดแม่งคงยิ้มอยู่ที่บ้านนะคงแบบ ยิ้มกุ้มกิ่มอ่ะเป็นไงเป็นไงไม่ให้กูลงเป็นไง อ๋อแรดแรดอยู่สนามมาพี่นารุโตะ ใจอ่อนแอเลย หมดแรงเลย ป๋าวานสวัสดีครับ ป๋าสวัสดีครับป๋าวานสวัสดีครับ เมื่อวานเพิ่งเจอไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อเมื่อวานครับป๋า สองวันที่แล้วเพิ่งเจอกาโม่เองครับป๋า ป๋าวานสวัสดีครับป๋าวาน เจอสเปอร์ไหวไหมครับป๋า ป๋าวันมาย้ำนะครับ อ่อนจริงแมนยู ไม่ไหว ช่วยเชียร์ตลอดนะ ครับป๋า <laughs> เดี๋ยวรอเชียร์นะครับป๋าห้าทุ่มครึ่งครับป๋า พวกเราเชียร์ลิเวอร์พูลกันนะ พวกเราเชียร์ลิเวอร์พูลกันนะพวกเรา แต่วันนี้เกมเป็นใจแล้วเพราะว่าเชลซีก็เสมอ เชลซีก็เสมอวันนี้เพราะถ้าเกิด เพราะถ้าเกิดเอ่อเชลซีชนะเนี่ยเขาจะนำมานะก็ยังเสมอ เสมอเอเวอร์ตันอะ เอเวอร์ตันก็ไม่ปล่อยเลยนะ ครับป๋าครับ <laughs> ผมยอมแล้วครับป๋าปีนี้ผมมอบแล้วครับป๋า มอบแล้วครับปีนี้ไม่เอาแล้วครับ ไปทิกแท็กกันลูกพี่พักก่อนครับน้อง เพิ่งไปมาเมื่อ สองวันที่แล้วเองพักก่อน เจอกันอีกทีปีหน้าแจ็คเพื่อนแจ็ค แจ็คขึ้นไหมเพื่อนรัก มาสัก แป๊บพี่แจ็ค เพื่อน
ไก่กับเป็ดอะไรดี
เอ่อ ป๋าวันอยู่สิ <laughs>
อะไรนะ
ป๋าวันอยู่พูดดีๆนะแจ็ค
โอ้โอ้รักป๋าครับงั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับโอเคครับ
<laughs> ป๋าวันอยู่
เจอกันนะครับเดี๋ยวโทรเดี๋ยวโทรหาไก่กับเป็ดอะไร <laughs> โอเคครับ
ป๋าวันอยู่
ว่ากันครับ ไม่
ดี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 แจ็คดีดี
หมายถึงว่าพรุ่งนี้ สวัสดีครับพี่เจอกันนะครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวเอาลูกเข้านอนก่อนครับ
แจ็ค ไอ้แจ็คว่าไอ้แจ็คว่า ไอ้แจ็คว่า ไอ้แจ็คไปคน save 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 ตัวเอง save ตัวเอง พาลูกเข้านอน ไอ้แจ็คพาลูกเข้านอนเลย ใช่ครับแจ็คแฟนฉันตั้งแต่มีลูกก็ save กันเยอะ <laughs> พาลูกเข้านอนลูกยังไม่หลับเลยไอ้แจ็คอะ ทำอะไร ทำอะไร กับตามาป้าตาดูไม่ค่อยมีรอยยับละ ไม่ไม่ยับได้ไงละน้องวันนี้สามศูนย์ยับไหมล่ะ ยับไหมอืม บอลมีแพ้มีชนะปกติลูกพี่ ไม่ปกตินะ แพ้ปกติชนะไม่ปกตินะตอนนี้ อ๋อพี่แท็กมาพี่แท็กสวัสดีครับพี่ พี่แท็กสวัสดีครับ ลูกคากิพ่อคาบ้าน <laughs> ลูกคากิแต่พ่อคาบ้านวันนี้ ไม่เกี่ยวกับโค้ชแล้วนักบอลนั่นแหละเอาออกไปก่อนเลยครึ่งทีมไป ไปก่อน ไปก่อนเลยครึ่งทีม พอก่อน ไม่รอด อาโมริมอยู่สปอร์ติ้งมาก็โหด ไม่รอด ไม่เกี่ยวกับโค้ชแล้ว ไม่เกี่ยวกับโค้ชแล้ว ค่าเหนื่อยสูงไปบางคนสูงไปเยอะเลยครับ สูงไปหลายคนแล้วครับแรดฟอร์ดอาทิตย์ละสามแสนปอนด์นะครับ อาทิตย์ละสิบสองล้านอะแรดฟอร์ดอะอาทิตย์ละสิบสองล้าน กูหาทั้งชาติ แรดฟอร์ดอาทิตย์เดียว เนอะถ้าเราได้วันละสองล้านนะ เราคงวิ่งแบบลืมตายอ่ะ ขาหักก็ช่างมันอ่ะเนอะ ถ้าเราได้วันละสองล้านอ่ะใช่ไหม ถูกป่ะ ไอ้นี่เดินแบบโอ้ย อ๋อเหรอ ไมนูติดแอคแล้วเหรอ ติดแอคแล้วเหรอโคบี้ไมนูติดแอคแล้วเหรอตอนนี้ แมนยูนึกก่อนตอนนี้มีใครผ่านมั่ง โอนาน่าผ่านไหม ถามทีละคนเลยโอนาน่าผ่านไหมครับ โอนาน่าผ่านไหมครับ ไม่นะครับไม่นะครับ ไม่นะครับโอเค ไม่นะครับโอเคทีละคนนะครับพอก่อนนะครับ ดาโลผ่านไหมครับดาโล ดาโลผ่านไหมครับ ไม่นะครับไม่นะครับ มัสลาอุยผ่านไหมครับมัสลาอุย มัสลาอุยผ่านไหมครับ มัสลาอุยจริงๆเล่นดีนะ มัสลาอุยก่อนหน้านี้เล่นดีนะแต่ว่าวันนี้แบบพลาดนิดนึงไม่เป็นไรหรอกมันก็ต้องมีพลาดบ้างแหละคนเราอะ มัสลาอุยผ่านโอเค ถ้าผมว่าผ่านนะมีที่ผมนึกออกนะมีมัสลาอุย อามัด ใครอีก ใครอีกอุกาเต้เหรอ มัสลาอุยอามัดแล้วใครอีกอุกาเต้ มาร์ติเนสก็ดีเป็นนัดๆนะผมว่า อุกาเต้ สามคนนะนึกออกอ่ะ พี่พศสวัสดีจ้าพี่พศ เอฟ ซี ครับพี่พศอานนท์มานะครับสวัสดีพี่พศกันหน่อยนะครับพี่พศมานะครับ หรือพี่พศแค่ผ่านมาเฉยแล้วออกไปแล้ว อาจจะแค่เผลอบินเข้ามาเฉย โอ้ย โอเคบอลมาแล้วครับ โอเคบ๊ายบาย เอฟ ซี ทุกคน บ๊ายบายนะครับ ไปเชียร์ไก่เอ้ยไปเชียร์หงส์กันดีกว่า <laughs> บ๊ายบาย